สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังลุยแล้วครับ อืม อุ้ยหลานค้า ทางพวกนี้เราซื้อมาหรือเราเช่ามา
ซื้อจ้ะ
ทางใหญ่ซื้อกี่บาท
ซื้อต่อพี่ป้อมพันหา
ไปแม่ไปกินล่มไหม ล่มไปล่มพญพงกินหา
เออไปหากินข้าวกันปะ
ขอกินแล้ว ขอสูบเอาไว้เดี๋ยวมันเผ็ด <coughs> โอ้ แดดห่อน เอา วันนี้งานฟรีนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ปาโกเข้าไปพี่บูลนาทีเท่าไหร่เกาะหยิบสี่บ่ หยิบหกเขาหยิบสี่ฮะ หยิบสี่แล้วก็ไปมือได้อีก อืม ร้อยเอ็ด กลับกลับมาสุวรรณภูมิแล้วก็ไปอุบลอีก ฮะ ต่อกันเนาะ พอดีเราก็กลับบ้าน โอ้ยมาดามป้อม เพิ่งเห็นเนาะ ฮะ
หมาดำค่ะ
โอ้ไม่มีงบเลยวันนี้ ส้มตำแซ่บแสบแต่ว่าเผ็ด ฮะ
เขาเปื้อนอีกสิ
ฮะ
เขาเปื้อนไปอีกสิ
บ่บ่ล่ะให้ได้กินข้าวแน่
ไม่มาอยู่เรื่องรถลังสิ
ไปใส่
นี่เปียว
เออให้ยังอีก
ให้ได้กินข้าวนะ ไปอยู่บ่ได้นั่งบ่ได้ดอก เมื่อย
เฮ้ย เมื่อเป็นอยู่เตี๋ย
บ่เป็นดู
ฮะ อิหยัง แล้วก็ เออพ่อใหญ่น่ะเราสุดยอดอีหลี เจ็ดสิบสองอะเลย เราเห็นมาหลายขนาดเลย เราคนจังหวัดใดวะ <coughs> สองสี่หกแปดสิบสอง พักสองวันนะครับ สิบ สี่สิบห้า สิบหกอยู่สารคามใกล้ๆนะครับ สิบเจ็ด อยู่บัวขาวนะครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดอยู่โนนแดง จากเขมราฐมาโนนแดงไกลบ่ โนนแดงปะท้าย โนนแดงโนนแดงปะท้ายนี่ไหม
แต่เขมราฐ
เออ ไกล
เขมราฐอุบลก็ร้อยกิโลแล้ว
เออ อุบลยโสก็สองร้อย โอ้ สามร้อยกว่าพุ่นละ
สามสี่ร้อย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องครับ กำลังใจทีมงานครับ เพราะว่า สิบเจ็ดนี่ เล่นอันนั้นแล้วแม่นบ่ สิบแปดเขาอยู่ถาวงใหญ่แม่นบ่ สิบเก้าสว่างวีระวงศ์ก็สิไป ยี่สิบเขมราฐก็สิไป ยี่สิบเอ็ดจั่งสิมาพู้น โนนแดง ฮอดเที่ยงเที่ยงก็ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ โนนแดงแล้วก็ ไปไสบัดนี้ วงใหญ่ไปไสต่อวะ ยี่สิบสองยี่สิบสามอยู่ทางศรีสะเกษ โอ้ บ่คือดอก เผ็ดยังมาแล้ว พ้อกันคลิปหน้า <coughs> หรือเปล่า
เดือดมาสด อ่ะไม่กินข้าวป่ะ
น้ำ น้ำต้มเลาแซ่บ แต่ว่าตำบักหุ่งก็แซ่บแบบบ้านบ้าน บ่ บ่ เลาบ่ใส่น้ำตาลไหม นี่ ใส่น้ำตาลบ่
ใช่
ตำบักหุ่ง ใส่แต่ว่ามันบ่ใส่หลายเนาะ แซ่บ
มันแซ่บน้ำบักกอกน้ำบักกอกเนี่ย
อืม อืม อ่ะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ